สวัสดีครับ นี่คือ Easy Network เราทำ Network ให้เป็นเรื่องง่าย ในตอนนี้เราจะมาทำการ Unbox แกะกล่องอุปกรณ์ Deliberant APC สอง เอ็ม เก้าสิบ กันนะครับ เดี๋ยวมาแกะเลยนะครับ APC สอง เอ็ม เก้าสิบ เป็น เอ พี แบบ Outdoor นะครับ ความถี่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับ มีมุมกระจายอยู่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย องศานะครับ โดยด้านหลังของกล่องเนี่ยจะมี Package Content อยู่นะครับ บอกว่ามีตัว เอ พี มาด้วยนะครับ มีตัว bracket นะครับ สามารถปรับมุมก้มเงยและยึดกับ pole ยึดกับผนังได้นะครับ มีตัวคู่มือแล้วก็ ตัว พี โอ อี นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกัน เปิดขึ้นมานะครับ ก็จะเจอตัวคู่มือนะครับ และตัว Access Point นะครับ ห่อ ห่อกันกระแทกไว้นะครับ ตัวถือว่าค่อนข้างใหญ่ทีเดียวนะครับ เพราะว่ามุมกระจายค่อนข้างมากนะครับ ตัว bracket นะครับ อุปกรณ์ติดตั้งนะครับ ติดได้ทั้งผนังและติดได้ทั้ง pole นะครับ สามารถปรับมุมก้มเงยได้นะครับ มีน็อตที่เป็นสแตนเลสอย่างดีมาให้นะครับ ผมอยู่ในชุด และมี Passive พี โอ อี มาให้ในชุดนะครับ APC สอง เอ็ม เก้าสิบ นะครับ เป็น Access Point นะครับ แบบ Outdoor นะครับ ความถี่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ มาตรฐาน N สามร้อย นะครับ มีมุมกระจายแนวนอนอยู่ที่ หนึ่งร้อย องศานะครับ มีมุมกระจายแนวตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อย องศาเช่นกันนะครับ ตัวพอร์ตนี่จะเป็นความเร็ว ร้อย นะครับ สามารถใช้งานร่วมกับ Passive พี โอ อี ที่ให้มาในชุดได้นะครับ สำหรับแอปพลิเคชันการใช้งานนะครับ APC สอง เอ็ม เก้าสิบ เป็นได้ทั้ง เอ พี Mode นะครับ เป็น ดับเบิลยู ดี เอส Mode นะครับ เป็น Station Mode และ Station ดับเบิลยู ดี เอส นะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับ ยังสามารถทำงานโหมด iPoll หรือ ที ดี เอ็ม เอ นะครับ สามารถใช้งานพวกกลุ่ม Point to Point Point to Multi Point นะครับ ได้กับ Deliberant ที่เป็นความถี่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ได้ทุกรุ่นนะครับ ตามที่รองรับ iPoll นะครับ สำหรับ แอปพลิเคชันการใช้งานนะครับ ด้วยมุมกระจายที่มากเนี่ย ก็ทำให้เป็นตัวที่คุ้มค่าตัวหนึ่งนะครับสำหรับติดในลานกว้างนะครับจำพวกสวนสาธารณะ สนามฟุตบอล สนามกีฬา หรือพวกรีสอร์ทตามถนนทั้งหลายนะครับ ก็สามารถครอบคลุมพื้นที่ได้ไกลนะครับ เรามี partner ที่เราทำการทดสอบนะครับ ใช้กับโน้ตบุ๊กนะครับ ได้ถึงระยะ ห้าร้อย เมตรนะครับ แล้วก็ตัวมือถืออยู่ที่ประมาณ สองร้อย เมตรนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่คุ้มค่ามากตัวหนึ่งนะครับ สำหรับตอนนี้ผมขอจบการ Unbox แกะกล่องอุปกรณ์ Deliberant APC สอง เอ็ม เก้าสิบ ไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมติดตามพวกเราได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท อีซี่เน็ตเวิร์ก ดอท ซีโอ ดอท ที เอช หรือ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อีซี่เน็ตเวิร์ก ขอบคุณและสวัสดีครับ